หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับโจโฉที่ยุทธการกัวต๋อครับอ้วนเสี้ยวก็ก้าวเข้าสู่ชะตาชีวิตที่ตกอับ ไม่ว่าจะเป็นดินแดนต่างๆที่เริ่มเสื่อมศรัทธาในตัวผู้นำ เหล่าลูกชายที่ต่างทวินหาอำนาจจะขึ้นมาแทนที่ผู้เป็นพ่อ หรือจะเป็นเรื่องราวความเจ็บแค้นในจิตใจ ที่อ้วนเสี้ยวนั้นมีต่อโจโฉ ศัตรูที่ไม่ได้เก่งกว่าตัวเองเลย แต่กลับเอาชนะตัวเองได้ทุกครั้งไป คุยเฟื่องเรื่องสามก๊กในตอนนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกคนมารู้จักเรื่องราวของจุดจบ ของอ้วนเสี้ยวและมรดกที่เขาทิ้งเอาไว้ให้กับแผ่นดิน ในช่วงคุยเฟื่องเรื่องสามก๊ก มรดกของอ้วนเสี้ยว จอมคนแห่งกิจิ๋วไปชมกันเลยครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กกับผม Coach Krit กันอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนครับว่าหายกันไปนานมากเกือบเกือบสองอาทิตย์แล้วนะที่เราไม่ได้ลงคลิปกันเลยแต่ว่าตอนนี้ผมกลับมาแล้วก็ด้วยการที่ผมนั้นมีงานส่วนตัวเข้ามาแล้วก็ไปพักผ่อนนะวางทุกอย่างพักบ้างผมทำคลิปเนี่ยโอ้โหอาทิตย์หนึ่งสองสามคลิปนะไม่ได้พักเลยแม้แต่สัปดาห์เดียวเนี่ยมาหลายอาทิตย์แล้วหลายเดือนแล้วสิก็เลยอยากจะพักผ่อนบ้างนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะเป็นตอนแรกของเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้จักจุดจบของอ้วนเสี้ยวกันไปพร้อมกันเพื่อที่จะยินดีต้อนรับตอนใหม่ของจูล่งแล้วก็ขุนศึกอีกหลายๆท่านนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยได้พิมพ์มาไว้ในช่อง Comment ผมอ่านหมดแล้วผมตอบเองหมดนะ ทำแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เรามาร่วมติดตามชมจุดจบของอ้วนเสี้ยวกันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อ้วนเสี้ยวครับหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับโจโฉก็พากันเดินทางถอยทัพกลับกีจิ๋วอย่าลืมนะครับแม้ว่าอ้วนเสี้ยวเนี่ยจะสูญเสียกองทัพเจ็ดแสนแต่กองทัพตามหัวเมืองต่างๆที่อ้วนเสี้ยวมีอยู่เนี่ยก็มีไม่ต่ำกว่าหัวเมืองละหลายหมื่นนายรวมๆกันก็อาจจะสู้โจโฉไม่ได้ในตอนนี้ แต่ว่าสามารถต้านทานโจโฉได้อย่างแน่นอนถึงกระนั้นครับแม้จะมีเสบียงมีฐานเศรษฐกิจมีกำลังพลแล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีกับกองกำลังชนเผ่าทั้งหลายแต่สิ่งที่พังทลายไปและฟื้นกลับมาไม่ได้เนี่ย คือหัวใจของอ้วนเสี้ยว ด้วยความที่เป็นเด็กเป็นเด็กที่มีคนตามใจเป็นคนที่มีคนเลียประจบสอพลอตลอดวันหนึ่งเมื่อเขาพ่ายแพ้ครับเขาได้รับรสชาติที่ ขมขื่นที่สุดในชีวิตถ้าแพ้กับศัตรูที่ยิ่งใหญ่กว่า อ้วนเสี้ยวคงไม่ล้มลงขนาดนี้แต่นี่ฮะ อ้วนเสี้ยวแพ้ให้กับโจโฉ ลูกไล่ตัวเองตั้งแต่เด็กๆทหารโจโฉก็มีน้อยกว่าเสบียงก็มีน้อยกว่า แต่อ้วนเสี้ยวแพ้ แพ้แบบอดสูแพ้แบบพังพินาศ ความเครียดแค้นมันสุมอยู่เต็มอกครับคุณผู้ชม ทำให้อ้วนเสี้ยวเนี่ยเจ็บป่วย ไม่ใช่ด้วยโรคทางกายแต่เป็นโรคแต่เป็นโรคทางใจ อายุตอนนั้นอ้วนเสี้ยวแค่สี่สิบกว่าเองครับถ้าผมจำไม่ผิดแต่ร่างกายหน้าตาเนี่ยทรุดโทรมประดุจดังคนที่เลยเลขหกไปแล้ว ยิ่งมองหน้ายิ่งเศร้าหมองยิ่งต่อสู้ยิ่งพ่ายแพ้อ้วนเสี้ยวหลังจากที่พ่ายแพ้ไปก็พยายามรวมกำลังพลนะครับมารบกับโจโฉอีกรอบ แต่โจโฉก็ใช้กลยุทธ์ล่อให้อ้วนเสี้ยวเนี่ยเคลื่อนทัพมาติดแม่น้ำแล้วก็กระหน่ำโจมตีอ้วนเสี้ยวจนอ้วนเสี้ยวเนี่ยพ่ายแพ้อีกรอบ จอมพลผู้นี้จากที่เป็นบุคคลผู้มีสิทธิ์เป็นเบอร์หนึ่งของแผ่นดินจีน กลายเป็นเพียง ผู้แพ้ที่ไร้คนนับถือศรัทธา อ้วนเสี้ยวหลังจากพ่ายแพ้ในสนามรบครับก็กลับเข้าเมืองแล้วก็ตรอมใจตายในที่สุดแต่ว่า ก่อนที่จะตรอมใจตายครับ อ้วนเสี้ยวเนี่ย ไม่ตัดสินใจเลือกทายาท อ้วนเสี้ยวมีลูกชายสามคน อ้วนถำพี่คนโตอ้วนทรงลูกชายคนรองที่เกิดกับภรรยาน้อยแล้วก็อ้วนหี ตามธรรมเนียมโบราณครับ พ่อตาย อำนาจวาสนาหรือตำแหน่งย่อมต้องตกแก่ลูกชายคนโตแต่อ้วนเสี้ยวเนี่ย ไม่ชอบอ้วนถำมองว่าอ้วนถำเนี่ยขาดคุณสมบัติในการเป็นผู้ปกครองอยากจะมอบอำนาจให้กับลูกชายคนรองอย่างอ้วนทรง ทำให้เมื่ออ้วนเสี้ยวตายไปครับอำนาจส่วนใหญ่จึงตกไปในมือของอ้วนทรงเพราะว่าอ้วนทรงเนี่ยเป็นดาวเด่นเป็นลูกชายคนรองก็จริงแต่เป็นลูกชายคนโปรดของอ้วนเสี้ยว ส่งผลให้อ้วนถำแล้วก็อ้วนฮีเนี่ยไม่ถูกใจแล้วก็คิดที่จะรบกับอ้วนทรงทว่าก็ตามคำตามที่ทุกคนรู้กันนะ อ้วนเสี้ยวเนี่ยแม้ว่าจะเลือกลูกชายผิด แต่ก็เลือกลูกชายที่มีความสามารถ อ้วนทรงสามารถเอาชนะอ้วนถำและอ้วนฮีได้อย่างง่ายดายครอบครองฐานอำนาจในกิจิ๋วและมณฑลที่เหลือกลายเป็นเจ้าแห่งแคว้นทั้งสี่ต่อไปตั้งกำลังพลรบกับโจโฉและพี่น้องตนเอง เมื่อเป็นเช่นนั้นครับ อ้วนถำและอ้วนฮีเนี่ยเห็นว่าตนเองสู้อ้วนทรงไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจไปขอพึ่งโจโฉ โจโฉก็บอกอ้วนถำว่าโอ้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าเนี่ยจะช่วยเจ้าจัดการอ้วนทรงเองแต่ว่า ข้าเนี่ยจะขอให้เจ้าแต่งงานกับลูกสาวข้าเพื่อเป็นการเกี่ยวดองสองตระกูลแล้วก็พวกเจ้าทั้งสองเนี่ยต้องมาอยู่ภายใต้อำนาจข้า อ้วนถำอ้วนฮีได้ยินเช่นนั้นก็ตอบตกลงให้โจโฉเนี่ยรบกับอ้วนทรง โจโฉที่มีเสบียงของอ้วนเสี้ยวแล้วก็ได้ทหารแปดทัพของอ้วนเสี้ยวมาครับเรียกได้ว่าทรงพลานุภาพมากใช้เวลาไม่นานก็สามารถปราบอ้วนทรงได้สำเร็จ แต่ถึงกระนั้นนะเมื่ออ้วนทรงโดนปราบอ้วนถำกับอ้วนฮีเนี่ยก็คิดได้ว่าโอ้โห เราทำอะไรลงไป ทำไมเราถึงทรยศพี่น้องตนเองในขณะที่ศัตรูเคาะประตูบ้าน ถึงขนาดเชิญลูกน้องถึงขนาดเชิญศัตรู มาทำลายบ้านตัวเองเพราะความขัดแย้งของคนในบ้านทีนี้ครับอ้วนถำเนี่ยได้สติใช่ไหมคุณผู้ชมก็เลยไปจับมือกับอ้วนทรงแล้วก็อ้วนฮีรบกับโจโฉใหม่แต่ก็ตาม step ครับ อ้วนถำอ้วนทรงอ้วนฮีมีหรือจะเป็นจะมีความสามารถพอที่จะสู้กับโจโฉ ก็เลยต้องพ่ายแพ้ไปอีกอ้วนทรงอ้วนฮีเนี่ยหนีไปได้อ้วนถำเนี่ยพยายามจะขอกลับไปรับใช้โจโฉใหม่แต่โจโฉก็สั่งให้ลูกน้องตัดหัวเป็นที่เรียบร้อย สองพี่น้องอ้วนทรงอ้วนฮีครับเดินทางผ่านดินแดนอันทุรกันดารติดต่อกองกำลังชนเผ่าให้เข้าร่วมอ่ากองกำลังชนเผ่านี้อ้วนเสี้ยวสร้าง connection ไว้นะฮะติดต่อกองกำลังชนเผ่าให้เข้าร่วมแล้วก็ไปรบกับโจโฉแต่ก็แพ้อีกคือพี่น้องตระกูลอ้วนตอนนี้ทำอะไรโจโฉไม่ได้เลยครับได้แต่สู้แล้วก็แพ้สู้แล้วก็แพ้ต้องถอยไปพึ่งกองซุนของเจ้าเมืองเลียวตัง พอไปพึ่งกองซุนของเนี่ยโจโฉก็ อยากจะยกกองทัพไปรบด้วยตัวเองแต่ว่าตนเองนั้นติดปัญหาการดูแลความสงบในดินแดนที่ยึดมาได้ก็เลยส่งลูกน้องคนสนิทไปรบกับนี่เลยครับ อ้วนส่งแล้วก็อ้วนหีหลักๆก็จะมีเตียวเลี้ยวกุยแก แล้วก็อีกคนหนึ่งนี่ฮะผมอยากจะเล่าประวัติมากแต่ว่ายังไม่ได้เล่านะฮะเขาก็คือโจซุนนั่นเองเป็นผู้บัญชาการกองกำลังทหารม้าพยัคฆ์เสือดาวกองกำลังทหารม้าที่เก่งที่สุดของโจโฉแล้วก็เป็นกองกำลังที่ช่วยให้โจโฉเนี่ยเอาชนะอ้วนเสี้ยวได้ในศึกกัวต่อ อ้วนซงอ้วนฮีหนีไปกุยแกเตียวเลี้ยวแล้วก็โจซุนยกกองทัพตามกองกำลังชนเผ่าออกมาต่อสู้ก็โดนโจซุนเนี่ยตัดหัวโดนเตียวเลี้ยวเนี่ยตัดหัวสู้กองทัพโจโฉไม่ได้เสียอย่างเดียวครับด้วยสภาพการเดินทางที่มันทุรกันดารแล้วก็ลำบากเนี่ยกุยแกตอนนั้นครับป่วยอยู่แล้วก็เลย โจโฉเลยพยายามส่งกลับไปฮูโตเพื่อรักษาแต่ก็ไม่ทันการ กุยแกก็ได้มอบแผนให้กับโจโฉว่าตอนนี้เนี่ยอ้วนซงอ้วนฮีไปเข้าด้วยกับกองซุนของสาเหตุที่สองกองกำลังนี้จับมือกันเนี่ยก็เพราะว่าเขากลัว กลัวท่านเนี่ยท่านโจโฉจะไปขยี้ทั้งคู่แต่หากท่านโจโฉปล่อยสองคนนี้อยู่ด้วยกันนานๆสองกองกำลังนี้อยู่ด้วยกันนานๆเนี่ย กองซุนของจะทรยศอ้วนซงอ้วนฮีมาสวามิภักดิ์กับท่านเองเพราะว่าคนตระกูลกองซุนเนี่ยเสื่อมอำนาจแล้วก็พ่ายแพ้เพราะว่าคนตระกูลอ้วนเนี่ยทรยศฉะนั้นทางที่ดีที่สุดท่านต้องไม่ทำอะไรเลยแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงครับ อ้วนซงอ้วนฮีเนี่ยถูกกองซุนกองตัดหัวแล้วก็ส่งหัวมาให้กับโจโฉพร้อมคำสวามิภักดิ์ เป็นการปิดประตูของตระกูลอ้วนเลยก็ว่าได้ มรดกของอ้วนเสี้ยวจบลงเท่านี้ครับ จบลงอย่างน่าเศร้า ลูกชายทะเลาะกันเองจนบ้านแตกเชิญศัตรูเข้ามาในบ้านเพื่อทะเลาะกันสุดท้ายมาจับมือกันสู้กับศัตรูก็สายเกินไปแล้ว บาปกรรมที่อ้วนเสี้ยวเคยทำไว้กับกองซุนจ้าน อ่ะก็มาส่งผลกับลูกชายของตนเอง ด้วยการที่ตระกูลอ้วนต้องจบสิ้น ฐานอำนาจกี่จิ๋วที่สร้างและรวบรวมมาในระยะเวลาหลายปี สูญสลายไปในพริบตา อ้วนเสี้ยวเนี่ย ไม่ใช่คนโง่ ไม่ใช่คนบ้า แต่เป็นคนที่ มองไม่เห็นจุดผิดพลาดของตนเองและถึงแม้จะมองเห็น ก็ไม่ยอมแก้ไข ส่งผลให้แม้ว่าเขาจะตายไปแล้วครับ มรดกที่เขาทิ้งเอาไว้เบื้องหลังให้กับลูกหลาน ก็ส่งผลให้ลูกหลานแทนที่จะจับมือกันเหนียวแน่น กลับเข่นฆ่ากันเองอย่างไร้เหตุผล จนถึงขนาดที่วันหนึ่งครับวันที่โจโฉจะตั้งทายาท ทายาทตอนนั้นโจโฉมีสองคนที่หมายตาเอาไว้หนึ่งคือโจโฉหนึ่งคือโจผีสองคือโจสิทธิ์ โจสิทธิ์เนี่ยฉลาดกว่าโจผีแต่โจโฉเนี่ยลังเลเพราะว่าโจสิทธิ์เนี่ยเป็นลูกคนรอง ก็เลยไปปรึกษากับกาเซียงที่ปรึกษาของตนเองว่าควรจะตั้งใครเป็นทายาทดี กาเซียงก็เลยบอกโจโฉเลยครับว่าเรียนใต้เท้า ท่านลืมเรื่องของอ้วนเสี้ยวและเล่าเปียวไปแล้วเหรอ อ้วนเสี้ยวเล่าเปียวตอนตายแต่งตั้งให้ลูกชายคนรองมีอำนาจ สุดท้ายทั้งเกงจิ๋วและกิจิ๋วก็พินาศตกอยู่ภายใต้เงื้อมือของโจโฉ โจโฉก็เลยตั้งโจผีลูกชายคนโตขึ้นเป็นทายาทของตนเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนั่นเอง เรื่องราวของอ้วนเสี้ยวและตระกูลอ้วนจบลงเพียงเท่านี้ครับแต่บทวิเคราะห์ที่เรากำลังจะได้เนี่ยมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับตอนสุดท้ายของอ้วนเสี้ยวละ ผมก็พูดตามตรงครับว่าตัวละครนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่ผมชอบที่สุดนะแต่ก็เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ในแง่ของการเรียนรู้ให้กับคนได้มากที่สุด ด้วยความที่อ้วนเสี้ยวเนี่ยทำผิดพลาดมากกว่าสร้างความสำเร็จครับคุณผู้ชมได้เห็นการเดินทางของเขาจาก ลูกชายของขุนนางฮั่นสี่ชั่วคน มาจนถึงเจ้าแห่งกี่จิ๋วและสุดท้าย กลายเป็นเพียงศพ ที่ หมด <laughs> ใช้คำว่ายังไงดีล่ะกลายเป็นศพที่หมดยศถาบรรดาศักดิ์ให้ศัตรูหัวเราะเย้ยหยันเท่านั้นเอง <sighs> เหล่าขุนศึกที่อยู่ใกล้ชิดล้วน หนีหาย ไม่ก็สวามิภักดิ์กับศัตรูเหล่ากุนซือที่คอยเลียแข้งเลียขาก็ละทิ้ง เหล่าทหารที่เคยเชื่อมั่นศรัทธาก็พากันเบือนหน้าหนี อ้วนเสี้ยวไม่ได้ทิ้งมรดกอะไรที่มันงดงามเอาไว้เลยครับขนาดลูกชายตัวเองยังฆ่ากันเลย จะว่ายังไงดีล่ะคุณผู้ชม อ้วนเสี้ยวเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเรานะถึงคนที่มีทุกอย่างยกเว้นรากฐานที่มั่นคงวันหนึ่งหอคอยมันถล่มมันก็พังมาหมดเลยไหนจะการดูแลคนในครอบครัวที่ ไม่เหมาะสมคืออ้วนเสี้ยวเนี่ย ดูแลลูกชายไม่ดีลูกชายอ้วนเสี้ยวสามคนต่างก็ทะเยอทะยานแต่อ้วนเสี้ยวกลับมอบอำนาจให้ทั้งสามคนซ่องสุมกำลังพลสร้าง connection ด้วยตัวของตัวเอง แน่นอนครับมันทำให้ลูกชายเนี่ยกลายเป็นนักรบแต่มันก็ทำให้ลูกชายทั้งสามคนเนี่ยยินดีเข่นฆ่ากันเพื่ออำนาจด้วย อ้วนเสี้ยวมองไม่เห็นสิ่งนี้แม้กระทั่งในวินาทีสุดท้ายของชีวิตก็ยังพยายามเอื้ออำนาจให้กับอ้วนทรงลูกชายคนรองอยู่ ผิดธรรมเนียมจารีตประเพณีแล้วก็ทำให้อ้วนถำกับอ้วนฮีพากันรุมอ้วนทรง คุณผู้ชมว่ามันเป็นยังไงล่ะ ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายครับในบทวิเคราะห์ตอนนี้ผมคงบอกคุณผู้ชมได้แค่ว่า ให้คุณผู้ชมเนี่ยกลับไปดูตอนเก่าๆดูบทวิเคราะห์ตอนเก่าๆอีกครั้งหนึ่งถึงเรื่องราวของชายคนนี้ว่าเขาทำผิดพลาดอะไรแล้วก็ทำดีอะไรเพราะสุดท้ายครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นเพียงบทสรุปของชีวิตเขา มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของตัวเขาเองนะแต่มันก็เกี่ยวข้องกับมรดกของเขาก็คือลูกของเขานั่นเองที่ถ้าจะสรุปถ้าจะได้ข้อคิดอะไรสักเรื่องหนึ่งจากตอนนี้ที่แบบเป็นยูนิคเลยนะแบบเฉพาะตอนนี้เท่านั้นเนี่ย ก็คือเรื่องของการดูแลลูกครับผม พ่อแม่ที่ดีจะเลี้ยงดูลูกให้ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขรักกันดูแลกันส่งเสริมกัน แต่พ่อแม่ที่ผมไม่ได้บอกว่าพ่อแม่ที่ไม่ดีนะแต่ผมบอกว่าพ่อแม่ที่ ดูแลลูกได้ไม่ดีพอก็จะส่งผลให้ลูกเนี่ยตีกันเองทะเลาะกันเอง มันก็เป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลแล้วและมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่สอนพ่อแม่หลายๆคู่ได้ดีนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงดูดูแลลูกคุณต้องยุติธรรมกับลูกคุณต้องแฟร์กับลูกคุณต้องมอบอำนาจให้กับลูกมอบสิทธิการตัดสินใจให้กับลูกแต่ต้องมอบในระยะเวลาหรือในตอนที่เขาเหมาะสมแล้วเวลาเขาทำผิดคุณต้องลงโทษเวลาที่เขาทำไม่ดีคุณต้องตักเตือน มิเช่นนั้นชะตาชีวิตลูกๆก็อาจจะไม่ก็อาจจะลงเอยแบบเดียวกับอ้วนเสี้ยวก็ได้ที่ลูกชายที่ลูกทั้งหลายทะเลาะกันเอง นี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กของอ้วนเสี้ยวจอมคนแห่งกิจิ๋วในตอนนี้นะครับซีรีส์ต่อไปนอกจากจูล่งแล้วยังมีขุนศึกอีกมากมายแล้วก็ที่ปรึกษาอีกหลากหลายครับที่ยังสามารถเล่าถึงให้คุณผู้ชมฟังได้สำหรับวันนี้ผมโค้ชกฤตขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนจริงๆครับที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณครับที่ยินดีต้อนรับผมกลับมาสู่ Channel นี้อีกครั้ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel แล้วก็ที่สำคัญครับ Comment ไว้ด้วยอ่า Comment ไว้ด้วยผมจะไปตอบทุกๆ Comment เลยถ้าคุณผู้ชมแบบ อะไรนะมีความคิดเห็นอะไรหรือว่าอยากฟังเรื่องของตัวละครตัวไหนอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายครับกดกระดิ่งไว้ด้วย ตอนใหม่อัปเดตจะได้ไม่พลาดแม้แต่ตอนเดียวสำหรับวันนี้ผมโค้ชกฤตขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนจริงๆครับที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ